โอ้โหฮัลโหลครับทุกคน สวัสดีด้วยครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาอะไรหรอกนะผมอันนี้คือผมจะมาอีโวเผา อะไรวะ เผาปลานะผมตะกี้มันขึ้นมาเป็น2ตัวเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือมันหมดไปตัวหนึ่งแล้วแหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจู่ๆมันก็หายไปตัวหนึ่งแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะมันก็ทำเอาผมนี่ตกใจมากเลยมันขึ้นมา2ตัวเลยอะเดี๋ยวผมอะตอนนี้ผมเองก็ถ่ายรูปไว้แล้วเนาะ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน นี่ โอ้ย โอเคตอนนี้ก็จะไม่พลาดแล้วจะต้องข้ามมันให้ได้ โอ้ย ก่อนหน้านี้มันขึ้นมา2ตัวนะถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมนั้น อัพคลิปเดี๋ยวผมนั้นจะอัพรูปลงไปนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว ชึบจบได้ นี่ไง มาเดี๋ยวโอ้ยตัวหล่น ชึบดีนะจะหลบได้เนี่ย โอ้ย ชึบโอเค โอ้ย มา ชึบโอ้โหเลือดนี่ก็ลดไปเยอะเลย โอเคชึบ โอ้ย เดี๋ยวดูเลือดกันดิว่าเลือดลดโอ้โหเลือดมันลดไปตั้งเยอะเลย โอ้ยจะตาย ไม่ได้จะตายไม่ได้นะใช้เวลาหามานานมาก เฮ้ย เร็วเอ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวตะกี้มันอะไรวะ ตะกี้ใครสังเกตเหมือนผมไหม เอ้ยอย่าเพิ่งไป ไม่นะ มาเดี๋ยวเข้าโอเคมา เอ้ยจับไม่ได้ เอาชิป มา ชิปโอเคเลือด เร็วเดี๋ยวก็ มาเดี๋ยวขอจับตัวอีกครั้งหนึ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวเขา มา โอ้ยจับตัวไม่ได้ โอเคมาจบ เฮ้ยจบได้แล้ว ชิปปิดฉาก โอ้โห ตะกี้ใครสังเกตได้ไหม ตะกี้คือผมจับเจ้าทะเลแล้วก็มาทุ่มลงพื้น สุดจัดไปเลย <laughs> โอเคมาตอนนี้ผมก็สามารถไปเคลียร์ quest ไอเผ่าเงือกได้แล้ว เอาจริงผมเคลียร์ quest ไป2 quest เลยนะไม่ใช่ดิ ผมทำของเผ่ามนุษย์ไปแล้วอันนี้ก็เป็นเผ่าที่2นะที่ผมทำได้โอเคไป ชิปโอเคนี่ไง มันเพิ่มความอึดนะผมคือเรียกได้ว่าอึดจัดๆเลยครับผม เคยไป PVP กับคนอื่นมานะแล้วพบว่าไอ้มันตีไม่เข้าอ่ะ คือแบบตีแล้วคือ energy ผมนี่คือก็ว่าทำไมมันหายไปครึ่งแล้วทำไมเลือดมันยังไม่ลดเลยวะพอผมลองสังเกตดีๆคือแบบคือผมจะหันหน้าจอเร็วๆอะไรแบบนี้นะแล้วพุ่งตัวเร็วๆนะพอผมแบบลองลดความเร็วแล้วก็สังเกตตัวมันดูดิ ผมเองก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันพุ่งตัวช้าจังเลยวะเนี่ย มันก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้นี่เองหรือคือมันใช้ไอ ความสามารถของความถึกนี่แหละผมมาเป็นตัวแบบว่าบล็อก โอ้โหอันนี้คือรู้นี่ไงว่าผมนั้นมีค่าหัวสูงเลยกลัวว่าจะโดน โอเคเนาะ ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเนาะว่าไอ้เจ้าอะไรอะ ไอ้ เจ้าทะเลมันเกิดขึ้นมา2ตัวพร้อมกันแต่เดี๋ยวผมนั้นจะอัพรูปลงไปใน Facebook ดูนะผมก็ถ้าใครที่มาดูแล้วก็ลองไปดูได้เลยผม ไปนะก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็นะ เดี๋ยวขอมาเสริมเพิ่มเติมอะไรนิดหนึ่งก็เอาเป็นว่าวิธี evo เผ่าก็ไปเลยก็แล้วกัน evo เผ่าเงือกเนี่ยคือจะต้องใช้ดอกไม้3สีสีเหลืองสีแดงสีฟ้า เหลืองนี่คือมัน drop จากมอนทั่วไปเลยครับผมคือจะไปตีมอนอะไรก็ได้ครับผม ส่วนสีแดงมันจะเกิดเฉพาะตอนเช้าคือไอ้ตุ่ม3พวกเนี้ยมันจะเกิดแกนกลางนะผมหรือจะเกิดบนนี้ก็ได้ผมปราสาทที่มันมีดอกไม้ขึ้นอยู่นะผม ไม่ใช่นี้ดิ แล้วก็ไปเกิดตรงแถวเกาะกรีนโซนนะผม มันเกิดอยู่ใกล้ๆกับมอนนะมอนของ900 925แล้วก็ เกิดใกล้ๆกับบอสฟูจิโทระนะผม แล้วก็อีกจุดนี้จุดหนึ่งนะผมนี่ไงมันเกิดขึ้นเลยนะอ้าวทำไมมันเกิดขึ้นจุด เอ้าทำไมมันเกิดขึ้นในจุดสีแดงได้ด้วยไม่ใช่ดิ หรือว่า มันจะหายไปก็ต่อเมื่อมีคนเก็บมัน ช่างมาเถอะ ส่วนดอกสีน้ำเงินก็นี่แหละมันจะเกิดในช่วงตอนกลางคืนนะผมจะเป็นเกาะซอมบี้บ้างหรือจะเป็นเกาะ โขดหินที่มันอยู่ไม่ค่อยห่างไกลจากเกาะซอมบี้นะผมก็คือให้ไปตรงแถวทิศทางเรือนะผมที่เรือแตกอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปนะผม ไปเรื่อยๆนะผมหรือถ้าเกิดใครแบบว่าแบบสังเกตไม่เห็นจริงๆอ่ะก็ให้แบบว่าแบบ ถ้าใครมี skill บินหรืออะไรพวกนี้ก็แบบลองแบบว่าบินระยะไปชิดน้ำๆดูนะผมแล้วก็ลองดูนะผม ว่ามันจะมีเงาแบบนี้ขึ้นมานะผมแล้วก็จะเห็นนี่แหละโขดหิน หรืออีกฝั่งหนึ่งคือเป็นฝั่งของเจรามี่นะผมแล้วก็เดินไปนู่น แล้วก็เหมือนเดิมนะผมคือให้เราลองไปชิดน้ำแล้วก็ลองหันดูแบบนี้ดูครับผมก็จะเห็นเงาขึ้นมาเองนะผมเป็นเกาะขาย สปริงของเฮ้ยหนังสติ๊กของอุซบนี่แหละครับผม ก็มีอยู่3จุดประมาณนี้นะครับผมส่วนถามว่าดอกไหนที่ผมคิดว่ามันหายากมากสุดคือดอกสีแดงนะเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดจุดไหนกันนะเพราะว่าดอกจุดแดงเนี่ยมันมีหลายที่หลายจุดเกิดนะผม เนาะ ส่วนอันที่2เลยคือจะต้องมีผล1ล้านแล้วก็ไปให้เจ้าหมอนี่แล้วก็ไปตีโดฟานะผม ตีโดฟาครั้งเดียวก็ได้ผมอย่างเช่นสมมติว่าคุณตีโดฟาใน quest ของเผ่ามิงก็แล้วกันนะผมแล้วเสร็จแล้วคุณก็เปลี่ยนเผ่าแล้วมาเป็นเผ่า human แล้วทีนี้คือ คุณอยากตีโด คือในเมื่อคุณตีโดฟาในเผ่าของมิงไปแล้วนะคุณก็ไม่ต้องไปตีเผ่า ของเผ่า human ก็ได้นะครับผมก็คือตีครั้งเดียวก็อีโวได้ทุกเผ่าแล้วล่ะครับผม อันนี้คือแต่ละเผ่ามันก็จะมีแบบว่าอะไร quest แต่ละอย่างของมันอยู่นะผมในช่วงอีโวขั้นสุดท้ายนะผม ก็คือเผ่าเงือกก็ให้เผ่าเงือกเนี่ยก็ให้ไปอะไรอะ ให้ไป เดี๋ยว reset ก่อนดิกีบมันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ มันจะมีครีบหนังอยู่นะผมคล้ายๆกับของฉลามเนี่ยมันต้องใหญ่กว่านี้ดินี่ไง เนี่ยผมก็จะใหญ่กว่านี้เนาะ มันสามารถฮิวเลือดในน้ำได้นะผม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแอดมินเขาได้ไปอัปเดตมาเหรอเพราะว่าตอนคีบมันเล็กเนี่ยตอนที่ผมอีโวอยู่ขั้น2เนี่ยเลือดมันไม่ลดนะถ้าไปก่อนหน้านี้เลือดมันจะลดนะผม โอเคส่วน human ก็ให้ไปตีพวกบอสฟูจิโทระบอส ไดมอนด์ตะวันเนี่ยแล้วก็เจรามี่ ส่วนนะ ของสกายนี่คือก็ ให้ไปตี player ที่มีเผ่าสกายเหมือนกันนะผม ก็จะเผ่าอะไรก็ได้นะผมไม่ใช่เนี่ยหมายถึงว่าจะเป็นเผ่าอีโวขั้นไหนขั้นไหนก็ตีเลยครับผมแล้วแต่นะผมแต่ว่าเขานั้นจะต้องใช้อีโว ไม่ใช่ดิเขานั้นจะต้องมีเผ่าสกายเท่านั้นนะผม เนาะส่วนนะ ของอะ ส่วนของอะไรวะ ของไอเผ่าเงือกเนี่ยจะต้องไปตีเจ้าทะเลเนาะที่ผมตีไปเมื่อกี้เนี่ย บอกเลยว่าการหาเจ้าทะเลเนี่ยผมคิดว่า เผ่าเงือกนี่มันน่าจะยากสุดแล้วเพราะผมใช้เวลาตั้ง20นาทีในการหา ส่วนเผ่ามิงนี่ เผ่ามิงนี่คือ เผ่ามิง อะไรวะ น่าจะเก็บหีบนะเท่าที่ผมจำได้นะถ้าจะผิดก็ขอโทษด้วยนะผมถ้าใครรู้นะผมก็บอกผมมาได้นะผมในช่องคอมเมนต์เนาะ ก็คือให้เก็บหีบพวกนี้สัก30กล่องนะ30กล่องมั้งหรือไม่เยอะ20อะประมาณเนี้ยโอเคครับผมเสร็จแล้วก็ให้มานะผม ทุกๆการ EVO ไปขั้น3เนี่ยมันจะใช้เงิน2ล้านหมดเลยนะครับผม มั้งนะ ก็บางอันอาจจะใช้เงินเพิ่มก็ได้แต่ช่วง EVO ขั้นแรกเนี่ยที่ไปเก็บดอกไม้แล้วไปซื้อเนี่ยมันจะใช้เงินต่างกันนะผมบางเผ่าก็250,000บางเผ่าก็500,000แบบนี้นะผมก็แล้วแต่ละเผ่าไปนะผมถ้ามันโกงมากจริงๆอ่ะ เนาะตอนนี้ผม EVO ของ เผ่าสกายเปียผม EVO ไปเพียงแค่ขั้น2นะผมขั้น3ผมจะไม่ได้ EVO นะผมแต่ตอนนี้ก็ไม่มีเงินเนาะก็เดี๋ยวไปเก็บเงินอะไรมาแป๊บนึงนะผม งั้นก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม งั้นก็ไว้เจอคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามใน Facebook ด้วยนะครับผม ก็ปิดตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับผม นี่ไงโคตรเจ๋งเลย